กติปยศัพท์ ศัพท์เล็กน้อยหรือศัพท์ที่เรี่ยราด มีวิธีแจกเฉพาะตนต่างหาก ไม่ทั่วไปแก่ศัพท์อื่น เรียกว่ากติปยศัพท์ หรือปกิณณกศัพท์ มี 12 ศัพท์คือ อัตตะ พรหมะ ราชะ ภควันตุ อรหันตะ ภวันตะ สัตถุ ปิตุ มาตุ มะนะ กัมมะ โค อัตตะ ตน เป็นปุงลิงค์แจกอย่างนี้ Attā attānaṃ attanā attano attanā attano attani atta. พรหมะ เป็นปุงลิงค์แจกอย่างนี้ Brahmā brahmaṇo brahmānaṃ brahmaṇo brahmunā brahmehi brahmebhi brahmuno brahmānaṃ brahmunā brahmehi brahmebhi brahmuno brahmānaṃ brahmani brahmesu brahme brahmaṇo. ราชะ เป็นสองลิงค์ในปุงลิงค์แจกอย่างนี้ Rājā rājāno rājānaṃ rājāno raññā rājūhi rājubhi rañño rājino raññaṃ rājūnaṃ raññā rājūhi rājubhi rañño rājino raññaṃ rājūnaṃ raññe rājini rājūsu rāja rājāno. ราชะศัพท์ในอิตถีลิงค์มีรูปเป็นราชินี แจกอย่างนารีนาง มหาราชแจกอย่างนี้ Mahārājā mahārājāno mahārājaṃ mahārāje mahārājena mahārājehi mahārājebhi mahārājassa mahārājāya mahārājatthaṃ rājatatthaṃ mahārājānaṃ mahārājasmā mahārājamhā mahārājā mahārājehi mahārājebhi mahārājassa mahārājānaṃ mahārājasmiṃ mahārājamhi mahārāje mahārājesu mahārāja mahārājāno. คำที่แจกเหมือนมหาราชมี อนุราช พระราชาน้อย อุปราช อุปราช เทวราช เทวดาผู้พระราชา มิคราช เนื้อผู้พระราชา หัสราช หงส์ผู้พระราชา อภิราช พระราชายิ่ง จักรวรรดิราช พระราชาจักรพรรดิ นาคราช นาคผู้พระราชา สุปันนราช ครุฑผู้พระราชา ภวันตุ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นปุงลิงค์แจกอย่างนี้ Bhagavā bhagavantā bhagavanto bhagavantaṃ bhagavante bhagavanto bhagavatā bhagavantehi bhagavantebhi bhagavato bhagavantaṃ bhagavantānaṃ bhagavatā bhagavantehi bhagavantebhi bhagavato bhagavantaṃ bhagavantānaṃ bhagavati bhagavante bhagavantesu bhagavā bhagavā bhagavantā bhagavanto.
ศัพท์เหล่านี้แจกเหมือนภควันตุ อายัสมันตุ คนมีอายุ จักขุมันตุ คนมีจักษุ ธนวันตุ คนมีทรัพย์ ปัญญาวันตุ คนมีปัญญา พันธุมันตุ คนมีพวกพ้อง คุณวันตุ คนมีคุณ ชุติมันตุ คนมีความโพลง ทิฏฐิมันตุ คนมีปัญญา ปุญญวันตุ คนมีบุญ สติมันตุ คนมีสติ คำว่าภควันตา ภควันเต ภควันโต มีวิธีใช้ไม่เหมือนกัน ภควันตา ภควันเต ใช้เป็นทวิวจนะสำหรับกล่าวถึงคนสองคน ภควันโต ใช้เป็นพหุวจนะสำหรับกล่าวถึงคนมากตั้งแต่สามขึ้นไป อรหันตะ พระอรหันต์เป็นสองลิงค์ในปุงลิงค์แจกเหมือนภควันตุ แปลกแต่ปัญจเอกวจนะ อรหา อรหังเท่านั้น ในอิตถีลิงค์เป็นอรหันตีแจกอย่างนารี ภควันตุ ภวัน ภวันตุ ภวันตะ ผู้เจริญ เป็นสองลิงค์ในปุงลิงค์แจกอย่างนี้ ภวัง ภวันตา ภวันโต ภวันตัง ภวันเต ภวันโต ภวตา โภตา ภวันเตหิ ภวันเตภิ ภวโต โภโต ภวตัง ภวันตานัง ภวตา โภตา ภวันเตหิ ภวันเตภิ ภวโต โภโต ภวตัง ภวันตานัง ภวันเต ภวันเตสุ โภ ภวันตา ภวันโต โภนตา โภนโต ภวันตะ ศัพท์ในอิตถีลิงค์เป็นโภตี ภวันตี แจกอย่างนารี กิริยากิจที่ประกอบด้วยอนันตปัจจัยในปุงลิงค์แจกอย่างภวันตะก็ได้ ศัพท์ที่มีอนันตะเป็นที่สุด บางวิภัตติจะแจกเหมือนอาการันในปุงนปุงก็ได้ Satthā satthāro satthāraṃ satthāro satthārā satthunā satthārehi satthārebhi satthu satthuno satthārānaṃ satthārā satthārehi satthārebhi satthu satthuno satthārānaṃ satthāri satthāresu satthā satthāro. คำเหล่านี้แจกเหมือนสัตถุ กัตตุผู้ทำ ธาตุผู้ให้ ภัตตุผู้เลี้ยงผัว หันตุผู้ฆ่า ขัตตุผู้ขุด นัตตุหลาน วัตตุผู้กล่าว ญาตุผู้รู้ เนตุผู้นำไป โสตุผู้ฟัง Pitā pitaro pitaraṃ pitaro pitarā pitunā pitarehi pitarebhi pituhi pitubhi pitu pituno pitrānaṃ pitūnaṃ pitrā pitarehi pitarebhi pitarebhi pituhi pitubhi pitu pituno pitrānaṃ pitūnaṃ pitari pitaresu pitūsu pitā pitaro ภาตุพี่ชายน้องชาย ชามันตุลูกเขย สองศัพท์นี้แจกเหมือนปิตุ ในอารัมมณะใช้ตา ใช้ตาตะหรือตาต้าแทน Mātā mātaro mātaraṃ mātaro mātarā mātuyā mātarahi mātarabhi mātuhi mātubhi mātu mātuyā mātrānaṃ mātūnaṃ mātrā mātrahi mātrabhi mātuhi mātubhi mātu mātuyā mātrānaṃ mātūnaṃ mātari mātāsu mātūsu mātā mātaro ทีตุแจกเหมือนมาตุ ในอารัมมณะใช้อัมมะ อัมมาแทน ศัพท์ 12 ศัพท์ มีมนศัพท์เป็นต้น เรียกว่ามโนคณะ เพราะเป็นหมู่แห่งมนศัพท์ มีวิธีแจกเหมือนมนศัพท์ แต่วิธีแจกนั้นก็ไม่ผิดกับแบบอกลันในปุงลิงและนปุงสกลิงที่กล่าวข้างต้นนัก แปลกอยู่ห้าวิภัตติ คือนากับสมาเป็นอา สะทั้งสองเป็นโอ สมึงเป็นอิ แล้วลงสะอาคมเป็นสาเป็นโสเป็นสิ เอาอังเป็นโอได้บ้าง เหมือนคำว่า อาทาเน กุรุเต มโน ย่อมทำซึ่งใจในความไม่ให้ ยโส ในศัพท์เหล่านี้มนะเป็นสองลิงค์ คือปุงลิงค์และนปุงสกลิงค์ นอกนั้นเป็นปุงลิงค์อย่างเดียว ศัพท์ชื่อมโนคณะ มนะใจ เจตะใจ เตชะเดช วจะวาจา อายะเหล็ก ตปะความร้อน ปยะน้ำนม วยะไว อุรุอก ตมะมืด ยะยศ ยสะยศ ศิละหัว มนะใจเป็นสองลิงค์ในปุงลิงค์แจกอย่างนี้ มโน มนา มนัง มโน มเน มนสา มเนหิ มเนภิ มนโส มนานัง มนสา มเนหิ มเนภิ มนโส มนานัง มนสิ มเนสุ มนะมนา กัมมะกรรมเป็นนปุงสกลิงค์แจกอย่างนี้ กัมมัง กัมมานิ กัมมัง กัมมานิ กัมมุนา กัมเมหิ กัมเมภิ กัมมุโน กัมมานัง กัมมุนา กัมเมหิ กัมเมภิ กัมมุโน กัมมานัง กัมมนิ กัมเมสุ กัมมะกัมมนิ โค แจกอย่างว่า โค คาโว คาวุง คาวัง คาวุง คาโว คาเวนะ โคหิ โคภิ คาเวหิ คาเวภิ คาวัสสะ คุณัง คาวานัง คาวัสมา คาวามหา คาวา โคหิ โคภิ คาเวหิ คาเวภิ คาวัสสะ คุณัง คาวานัง คาวัสมิง คาวามหิ คาเว โคสุ คาเวสุ คาวะ คาโว ในปุงลิงค์ให้แปลงโคเป็นโคนะ ผู้ แล้วแจกตามแบบปุริสะ ในอิตถีลิงค์เป็นคาวี แจกตามแบบนารีนาง ศัพท์ทั้งหลายหกคือ ปุมะชาย สาหมา อัฏฐาการยืดยาว มัควะชื่อพระอินทร์ ยุวะชายหนุ่ม สขะเพื่อน